ว่าไงทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare วันนี้ผมจะแสดงวิธีถ่ายโอนข้อมูลของคุณจาก iPhone ไปยัง iPad หากคุณเพิ่งมี iPad เครื่องใหม่ หรือคุณต้องการซิงค์ข้อมูลทั้งหมดจาก iPhone ไปยัง iPad คุณสามารถเริ่มที่วิธีแรกแบบนี้ แต่หากคุณต้องการถ่ายโอนข้อมูลบางส่วนจาก iPhone ไปยัง iPad เช่น ภาพถ่าย เพลง รายชื่อผู้ติดต่อ ข้อความ คุณสามารถทำด้วยวิธีที่ สอง ได้ คุณสามารถเลือกวิธีที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองได้เลย เรามาเริ่มกันเลย วิธีที่ หนึ่ง ซิงค์ข้อมูลจาก iPhone ไปยัง iPad ด้วย Quick Start วิธีนี้คุณสามารถถ่ายโอนข้อมูลทั้งหมดของคุณจาก iPhone ไปยัง iPad โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ อันดับแรกจำเป็นต้องรีเซ็ต iPad และคุณจะเห็นข้อความสวัสดีบนหน้าจอของคุณ ไปที่การตั้งค่า แตะทั่วไป ถ่ายโอนหรือรีเซ็ต iPad แตะลบการตั้งค่าและเนื้อหาทั้งหมด ป้อนรหัสผ่านหน้าจอของคุณ จากนั้น iPad Pro ของคุณจะถูกรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน และจะกลับมาอีกครั้งในหน้าจอสวัสดี ให้ iPhone ของคุณอยู่ใกล้กับ iPad ของคุณ และ iPhone ของคุณจะขอให้คุณตั้งค่า iPad ใหม่ แตะดำเนินการต่อ วางฟองอากาศนี้ไว้ในเฟรมตรงนี้ เสร็จสิ้นการตั้งค่าบน iPad ของคุณแล้ว และเข้าสู่ระบบด้วย Apple ไอ ดี ของคุณ และตอนนี้คุณสามารถดูการตั้งค่าและดูข้อมูลทั้งหมดที่แสดงใน iPad หากคุณไม่ต้องการล้างข้อมูลใน iPad ของคุณ ข้อมูลตรงนี้เป็นโซลูชันที่ตรงไปตรงมาและครอบคลุมมากกว่า ในการถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone ไปยัง iPad ผ่าน iPhone ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่าง ในกรณีที่คุณต้องการดาวน์โหลด เครื่องมือนี้มีประโยชน์มากๆ หากคุณต้องการถ่ายโอนไฟล์บางไฟล์ในโทรศัพท์คุณแยกกัน เช่น ภาพถ่าย ผู้ติดต่อ ข้อความ เพลง เมื่อเปิดแล้วให้เชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับคอมพิวเตอร์ คลิกการจัดการ คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดในโทรศัพท์ของคุณได้ เริ่มจากรูปภาพ ดังนั้นไปที่รูปภาพ เลือกรูปภาพที่คุณต้องการ กดถ่ายโอน แล้วส่งออกไปยังตำแหน่งที่คุณต้องการในคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นดำเนินการต่อและทำซ้ำตามขั้นตอนเดิมสำหรับการถ่ายโอนวิดีโอ เพลง หรือรายชื่อผู้ติดต่อของคุณ เมื่อเสร็จแล้วให้ตัดการเชื่อมต่อ iPhone ของคุณ และต่อ iPad ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์แทน แตะเชื่อถือคอมพิวเตอร์เมื่อมันปรากฏขึ้น ในเวลานี้คลิกที่ปุ่มนำเข้า จากนั้นเลือกไฟล์ที่คุณเพิ่งส่งออกจาก iPhone ของคุณ จากนั้นคลิกตกลงเพื่อยืนยันว่ารูปภาพกำลังส่งไปยัง iPad ของคุณ ตอนนี้ก็ทำแบบเดิมกับข้อมูลที่เหลือที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอและรายชื่อผู้ติดต่อ อย่างที่คุณเห็น iCareFone ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป